คำว่าพอเพียง มีความหมาย กว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้ของตัวเอง มี ความหมายว่าพอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ ถ้าใครได้ มาอยู่ที่นี่ ใน ศาลานี้ เมื่อ เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ ก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีใช่ไหม วันนั้นได้พูดถึงว่า เราควรจะ ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้ ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ แม้จะ บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือยแต่ก็ทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ ก็สมควรที่จะ ทำสมควรที่จะ ปฏิบัติ อันนี้ก็ความหมายอีกอย่างของ เศรษฐกิจหรือระบบ พอพอเพียง ได้ แปล พอเพียงนี่ คือตอนที่พูดพอเพียง แปล ในใจ แล้วก็ได้พูดออกมาด้วย ว่าจะแปลเป็น self sufficiency ถึงได้บอกว่าพอเพียงแก่ตนแก่ตนเอง แต่ความจริงเศรษฐกิจพอเพียงนี้กว้างขวางกว่า self sufficiency คือ self sufficiency นั้นหมายความว่าผลิตอะไร มีพอที่จะใช้ไม่ต้องไปขอยืมคนอื่น อยู่ได้โดยตนเอง ที่เขาแปลจากภาษาฝรั่งกันว่าให้ยืนบนขาตัวเองไอ้คำว่ายืนบนขาตัวเองนี่มีคนก็บางคนก็พูดว่าชอบกลใครจะมายืนบนขา คนอื่นมายืนบนขาเราเราก็โกรธแต่ตัวเองยืนบนขาตัวเองก็หกล้มอันนี้ก็เป็นความคิดที่มันอาจจะเฟื่องไปหน่อยแต่ว่าเป็นตามที่เขาเรียกว่ายืนบนขาของตัวเองหมายความสองสองขาของเรานี่นะยืนบนพื้นให้อยู่ได้ไม่หกล้มไม่ต้องไปขอยืมขาคนอื่นมามาใช้เพื่อที่จะยืนอยู่แต่ว่าพอเพียงนี้มีกว้างมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีกคือคำว่าพอก็เพียงพอเพียงนี่ก็พอนี่นั่นเองคนเราถ้าพอในความต้องการมันก็มีความโลภน้อยเมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจนะมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่ไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุขไอ้พอเพียงนี้อาจจะมีมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นต้องให้พอประมาณพูดจาก็พอเพียงทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง อย่างที่เคยพูดเหมือนกันว่า ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่พอเพียงคืออยากจะไปนั่ง บนเก้าอี้ของผู้ที่อยู่ข้างๆอันนั้นไม่พอเพียงและทำไม่ได้ ถ้านั่งอย่างนั้นก็เดือดร้อนแน่เพราะว่าอึดอัด จะทำให้ ทะเลาะกัน แล้วเมื่อมีการทะเลาะกัน ไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นควรที่จะ คิดว่าทำอะไรพอเพียง ความคิดก็เหมือนกันไม่ใช่ร่างกายความคิด ถ้ามีใครมีความคิด อย่างหนึ่ง และ ต้องการให้คนอื่น มีความคิดอย่างเดียวกับตัว ซึ่งอาจจะไม่ถูก อันนี้ก็ไม่พอเพียง การพอเพียง ในความคิด ก็คือ แสดงความคิดของตัวความเห็นของตัว และ ปล่อยให้อีกคน พูดบ้าง และมาพิจารณาว่าที่เขาพูด กับที่เราพูดอันไหนพอเพียงอันไหนเข้าเรื่อง ถ้าไม่เข้าเรื่อง ก็แก้ไข เพราะว่าถ้าพูดกันโดยที่ไม่รู้เรื่องกัน มันก็เป็นการทะเลาะ จากการทะเลาะด้วยวาจา ก็กลายเป็น ทะเลาะด้วยการ ทะเลาะด้วยกาย ซึ่ง ในที่สุดก็นำมาสู่ความเสียหาย เสียหายแก่ คนสองคนที่เป็น ตัวตัวการ เป็นตัวตัวละครที่สองคน ถ้าเป็นหมู่ ก็เลยเป็นการ การตีกันอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้คนอื่นอีก มากเดือดร้อน ฉะนั้นความพอเพียงนี่ก็ แปลว่า ความพอ
พ่อเป็นพ่อหลวงถวายทุกอย่างของ
ศิระพระพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา